ในอดีตกาลอันยาวนานก่อนที่มังกรจะกลายเป็นตำนาน พื้นแผ่นดินจีนนั้น เคยมีผู้ครองแห่งสายน้ำที่น่าเกรงขาม Hanyusuchus จระเข้ยักษ์แห่งแดนมังกร ด้วยความยาวกว่า 6 เมตร พวกมันเคยครองความเป็นใหญ่ในแม่น้ำทางตอนใต้ของจีน ตั้งแต่ยุคสำริดเมื่อ 5,000 ปีก่อนจนถึงราชวงศ์หมิง เสียงคำรามในยามค่ำคืนของพวกมันดังราวฟ้าผ่า จนชาวจีนเรียกขานว่าหูเลยหรือเสียงฟ้าร้อง แต่เรื่องราวของ Hanyusuchus นั้นไม่ใช่แค่ตำนานหรือนิทานปรัมปรา มันคือประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ ทั้งในตำราโบราณ และรอยแผลบนซากฟอสซิล นี่คือเรื่องราวของการต่อสู้ ระหว่างมนุษย์และสัตว์ร้าย ที่จบลงด้วยการสูญสิ้น ของหนึ่งในจระเข้ที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ Hanyusuchus จระเข้ Hanyusuchus เนี่ยก็เป็นจระเข้โบราณ เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างจระเข้ปากยาวหรือตะโขงกับจระเข้ทั่วไป อาศัยในพื้นที่ตอนใต้ของจีนยุคสำริด จนถึงราวศตวรรษที่ 15 มีความยาวถือว่าโตใหญ่พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ 5.43 เมตร ไปจนถึง 6.19 เมตร มีจมูกยาวคล้ายกับตะโขง แต่มีสายแตกต่างกัน เช่นโครงสร้างเกี่ยวข้องกับการส่งเสียงที่อาจแตกต่างกันระหว่างเพศ และเป็นผู้ล่าระดับสูงสุดในระบบนิเวศน้ำจืดในช่วงเวลาของมัน จระเข้ Hanyusuchus นั้นก็ถือมีประวัติการค้นพบที่น่าสนใจนะครับ โดยมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ครั้งแรกระหว่างปีพุทธศักราช 2506 ถึง 2523 จำนวน 6 ชิ้น ประกอบด้วยกะโหลก กระดูก และแผ่นเกล็ด ชื่อ Hanyusuchus เนี่ยก็ผสมระหว่างสองคำนะครับ คือฮั่นอยู่ ตั้งตามชื่อของขุนนาง และกวีจีนสมัยราชวงศ์ถัง ช่วงพุทธศักราช 1211 ถึง 1367 ผู้มีชื่อเสียง จากการออกประกาศเตือนเรื่องจระเข้ให้ออกไปจากพื้นที่ แล้วก็สุคัสก็ชื่อของจระเข้ดึกดำบรรพ์เนาะลงท้ายด้วยสุคัสเสมอนะครับ โดยการศึกษาเนี่ยแม้จะพบซากดึกดำบรรพ์ตั้งแต่แรก แต่นักวิทยาศาสตร์เข้าใจผิดว่ามันเป็นจระเข้สมัยใหม่ จึงถูกละเลยไปในระยะหนึ่ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2565 เรียกว่าไม่กี่ปีนี่เองนะ ดร.มาซายะ อิอิจิมะ และเหล่าคณะก็ได้ศึกษาและระบุว่าเป็นสกุลใหม่ ที่ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน Hanyusuchus นั้น เรียกว่ามีกายภาพที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกข้างต้นว่าตัวมันเนี่ยยาวถึง 6 เมตรนะครับ ฟันในกระดูกขากรรไกรเนี่ยด้านบนมี 5 ซี่ ส่วนขากรรไกรล่างมี 18 ซี่ มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่ามันมีสีน้ำตาลอมเหลือง บางครั้งเป็นสีเขียวเข้ม และพบสีขาวในบางตัว โดยตัวอ่อนเนี่ยมักมีสีเหลืองถึงขาว โดยระบบการส่งเสียง มีโพรงอากาศขนาดใหญ่ที่คล้ายกับตะโขงปัจจุบัน โครงสร้างนี้เชื่อมต่อกับท่อหลังโพรงกระดูกใช้ในการปรับเสียงร้อง มีรายงานทางประวัติศาสตร์ว่า จระเข้เหล่านี้เนี่ยสามารถส่งเสียงดังคล้ายฟ้าร้องในเวลากลางคืน โดยตัวอย่างฟอสซิลที่พบแสดงให้เห็นว่าเป็นตัวเต็มวัยที่มีวุฒิภาวะทางเพศแล้ว โดยมีหลักฐานการค้นพบว่ามันยาวถึง 6 เมตร อาศัยทางตอนใต้ของจีน โดยแหล่งพบซากดึกดำบรรพ์เนี่ย ก็มีเมืองจิงเหมินมณฑลกวางตุ้ง และเมืองฟอซานมณฑลกวางตุ้ง โดยช่วงเวลาที่อาศัยอยู่เนี่ยก็มีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับซากดึกดำบรรพ์ที่เจอเนี่ย มีอายุตั้งแต่ประมาณ 3,300 ถึง 2,900 ปีก่อน ซึ่งตรงกับยุคสำริด และแผ่นเกล็ดที่พบนั้น มีอายุเก่าแก่กว่าคือ 5,000 ถึง 4,900 ปีก่อนนะครับ มีบันทึกการพบเห็นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นตั้งแต่ 210 ถึง 127 ปีก่อนคริสตกาล แล้วก็บันทึกล่าสุดในสมัยราชวงศ์หมิงราวคริสต์ศักราช 1630 พื้นที่การกระจายตัวทางตะวันตกก็คือเมืองหนานหนิง ทางตะวันออกสามเหลี่ยมปากแม่น้ำฮั่น และทางใต้ พบในเกาะไหหลำ โดยประวัติศาสตร์การอยู่ร่วมกับมนุษย์นะครับในยุคสามก๊กคริสต์ศักราช 220 ถึง 280 มีการเลี้ยงจระเข้ในคูน้ำรอบปราสาททางตอนใต้ของอู่โจว จระเข้มีขนาดใหญ่ถึง 6 เมตร กินปลากวาง และบางครั้งก็กินคน แล้วก็มีการใช้จระเข้ประหารนักโทษด้วย ต่อมาก็ยุคราชวงศ์ถังคริสต์ศักราช 618 ถึง 907 ในช่วงปีคริสต์ศักราช 810 เนี่ยมีรายงานการโจมตีมนุษย์และปศุสัตว์ที่แม่น้ำติ่ง ปีคริสต์ศักราช 819 Hanyusuchus ขุนนางและกวีได้ประกาศเตือนจระเข้ให้ออกไปจากแม่น้ำฮั่นและลำธารร้าย ปีคริสต์ศักราช 849 มีการบันทึกลักษณะภายนอกแล้วก็พฤติกรรมการล่าของจระเข้ หลี่เต้ยหวีผู้ว่าการเมืองเฉาโจวถูกจระเข้โจมตี จนสูญเสียหนังสือและภาพวาดอันล้ำค่า โดยในตำนานประเทศจีนเนี่ยมันก็ถูกเรียกหลายชื่อเนาะบางครั้งก็เรียกว่าหูเหลยหรือกูเหลย ทางใต้เรียกว่าเอยหวีหรือจา มีตำนานเล่าว่าจระเข้เนี่ยจะกลายเป็นเสือในฤดูใบไม้ร่วงด้วย ส่วนการสูญพันธุ์เนี่ยในปีคริสต์ศักราช 999 เด็กชายจางวัย 10 ปีถูกจระเข้ฆ่า นำไปสู่การจับและประหารจระเข้ในที่สาธารณะ เซี่ยยวนจี้สั่งฆ่าจระเข้ในแม่น้ำฮั่นเจียงด้วยแคลเซียมออกไซด์ บันทึกสุดท้ายเกี่ยวกับ Hanyusuchus เนี่ยคือเมื่อปีคริสต์ศักราช 1630 ที่เกาะไหหนานมีการบูชาด้วยเหล้าและสัตว์ การศึกษาฟอสซิลของ Hanyusuchus เนี่ย แสดงถึงหลักฐานความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับจระเข้ชนิดนี้อย่างชัดเจน โดยมีรอยบาดแผลบนกะโหลก พบรอยฟันจำนวน 17 รอยบนฟอสซิล XM121557 ส่วนใหญ่อยู่บริเวณกะโหลกแล้วก็กระดูกท้ายทอย รอยฟันแนวตั้งมีลักษณะแคบและลึก บ่งชี้ว่าถูกทำลายด้วยอาวุธมีคม ฟอสซิล SME 1623 แสดงรอยตัดที่กระดูกคอชิ้นที่ 4 ที่ถูกตัดขาดด้วยอาวุธคมเพียงครั้งเดียว รอยตัดมีความแม่นยำสูง โดยเล็งไปที่ช่องว่างระหว่างเกล็ด สอดคล้องกับบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงการตัดหัวจระเข้ไปตากแห้ง แต่การฟันจระเข้ฉับเดียวที่คอนี่ก็ถือว่าโหดอยู่นะ โดยสาเหตุของการสูญพันธุ์นะครับ คือการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยโดยเกษตรกรท้องถิ่น การฆ่าอย่างเป็นระบบโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล จระเข้ถูกผลักดันให้อยู่ในพื้นที่เล็กลงเรื่อยๆ จนสูญพันธุ์ในที่สุด การสูญพันธุ์ของ Hanyusuchus เนี่ยไม่ใช่แค่การสูญเสียสปีชีส์หนึ่งไปจากโลก แต่มันคือบทเรียนที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ก็อย่างล่าสุดที่อินโดนีเซียมันก็มีข่าวจระเข้กินคนมาใช่ไหม ซึ่งเนาะคอมเมนต์มันก็ไปหลากหลายเนาะบางคนก็เหมือนแบบยังไงอะก็มันเป็นสัตว์ตามธรรมชาติ บางคนก็เหมือนอาจจะให้มันกำจัดมันทิ้งไปให้หมดอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็จะโทษเขาไม่ได้นะ เพราะว่าจระเข้มันก็ถือเป็นสัตว์อันตราย ยิ่งเป็นจระเข้น้ำเค็มในอินโดนีเซียนะครับ จากจระเข้ยักษ์ที่เคยสร้างความหวาดกลัว จนกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในวรรณกรรมจีน พวกมันอาจเป็นที่มาของตำนานมังกรที่เราคุ้นเคยก็ได้ ถ้าการแปลงกายเป็นเสือในฤดูใบไม้ร่วง เสียงคำรามดั่งฟ้าร้องในเวลากลางคืน แม้วันนี้เนี่ย Hanyusuchus เนี่ยจะหายไปจากแผ่นดินจีนแล้ว แต่มรดกของมันนั้นยังคงอยู่ ทั้งในรูปแบบของฟอสซิลบันทึกทางประวัติศาสตร์ และตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งนั้นในพื้นแผ่นดินจีน เคยมีจระเข้ยักษ์ที่ทรงพลังไม่แพ้มังกรในตำนานเลย